ค่ะทำไมผู้ชายที่แต่งงานไปแล้วนะคะ ส่วนมากจะต้องไปเที่ยวผู้หญิงอะค่ะทั้งที่มีภรรยาอยู่แล้วอะค่ะ
คำตอบก็คือว่าเพราะว่าผู้ชายมีฮอร์โมนเพศชายครับฮอร์โมนเพศชายเป็นฮอร์โมนแห่งการเจริญพันธุ์ผู้ชายเกิดมาจึงเป็นเทพเจ้าแห่งการสืบพันธุ์นะครับ และถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ทำเรื่องนั้นเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเขาก็จะมีความรู้สึกไม่สบายใจทีนี้บางครั้งบางครานะครับถ้าเกิดเขาไม่สามารถหาคู่เป็นตัวเป็นตนได้เขาต้องใช้บริการพวกนั้นแต่ปัญหาก็คือมีภรรยาแล้วทำไมยังใช้อีกนะครับคำตอบนี้ก็ถ้าเกิดตอบแล้วบางทีอาจจะไม่เข้าใจหรืออาจจะไม่ลึกซึ้งแต่ลองฟังดูครับสมมุติน้อง ให้กินสเต็กทุกวัน เป็นยังไงบ้างครับจะกินได้กี่วัน ก็ไม่กี่วันก็ต้องแอบไปกินเนื้อน้ำตกบ้างใช่ไหมครับ แต่นั่นเป็นเรื่องเกี่ยวกับนั้นครับแต่เรื่องนี้มันเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมเพราะฉะนั้นถึงจะพูดว่าความจริงแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เรียนหิริโอตตัปปะธรรมะผู้ชายจะทำอย่างนั้นหมดแหละ แต่ปัญหามันจึงมีอยู่ว่าผู้ชายเวลาทำอะไรเขาประเจิดประเจ้อ ถามว่ามีผู้หญิงทำไหมคำตอบคือมีแน่แต่ผู้หญิงลึกลับซับซ้อนกว่าจะจับมันยากนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปมองผู้ชายข้างเดียวเพราะผู้ชายหลายคนตอนนี้ก็จับอยู่เหมือนกันว่าผู้หญิงก็นอกใจเหมือนกัน ใช่ไหมครับแต่เวลาเขาทำเนี่ยมันจับยากสรุปว่าไอ้เรื่องพวกนี้นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมมีคู่แล้วพยายามที่จะทำให้เราอยู่ด้วยกันในทุกเรื่องทุกราวได้ดีกว่าที่อะไรมันขาดขาดเกินเกินแล้วต้องไปหานอกบ้านจริงไหมครับน้องๆเขาจะได้ไม่ต้องถามแล้วก็สงสัยว่าทำไมผู้ใหญ่ต้องทำอย่างนั้นเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเนาะ